Happy Life ใช้ชีวิตให้มีความสุข
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับรายการ Happy Life กันอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้จะพูดถึงเรื่องการเอาชนะตัวเราเองนะครับสำหรับวันนี้ที่ผมมาพูดเรื่องการเอาชนะตัวเราเองเพราะว่าวันนี้ผมเจอคลิปคลิปหนึ่งนะฮะมันเป็นคลิปของอูฐที่เคี้ยวตะบองเพชรแล้วก็หนามเยอะมากหนามแบบหนาใหญ่ด้วยครับเขาก็แบบพยายามทานจนสำเร็จนะครับครับเวลาที่เราพูดถึงการเอาชนะเรามักจะนึกถึงการที่เราต้องไปแข่งขันกับคนอื่นนะครับแต่จริงๆแล้วตัวเราเองนี่แหละครับที่เรายังเอาชนะมันไม่ได้อยู่หลายๆอย่างนะครับเช่นการฝึกที่จะตื่นเช้าๆอย่างเงี้ยครับบางคนก็ยังงัวเงียยังอยากนอนอยู่ต้องต่อสู้เอาชนะตัวเองครับก็คือลุกออกมาจากที่นอนนะครับถ้าเราทำบ่อยๆจนเป็นนิสัยมันจะกลายเป็นเรื่องง่ายฮะคุณบ่นว่าคุณอยากจะตื่นเช้าคุณบ่นว่าคุณอยากจะอดอาหารลดน้ำหนักคุณบ่นว่าคุณอยากจะออกกำลังกายคนรอบข้างได้ยินได้ฟังคุณบ่นบ่อยๆเขาก็จะคอยปลุกคอยเตือนคอยบังคับให้คุณเป็นอย่างที่คุณต้องการก็จะมีคนที่ทำให้เราเบื่อมากๆนะฮะสำหรับการที่ต้องตื่นเช้าเช่นทหารเขาจะเป่านกหวีดให้ลุกจากโรงนอนหรือว่าคุณแม่ก็มาเรียกให้เราตื่นเพื่อจะไปโรงเรียนหรือไปทำงานคุณครูหรือใครก็ตามนะที่ชอบเคี่ยวเข็นบังคับให้คุณทำในสิ่งที่คุณไม่อยากทำเราก็จะไม่ชอบใช่ไหมครับคนที่จ้ำจี้จ้ำไชส่วนใหญ่ก็เป็นคนที่รักเราอะนะครับเขาก็จะช่วยคุณสู้กับอุปสรรคความท้อแท้ความขี้เกียจความไม่สู้ในตัวของคุณนะครับบางครั้งเรากลายเป็นรำคาญทะเลาะกับเขาก็อยากจะฝากเอาไว้ว่าให้รักษาน้ำใจของคนที่เขาปรารถนาดีกับเราด้วยที่เจอกันบ่อยๆก็เป็นเรื่องของการลดความอ้วนอยากจะลดน้ำหนักเพื่อสุขภาพเพื่อความคล่องตัวแต่จนแล้วจนรอดก็ทำไม่ได้สักทีเพราะว่าเวลาที่เราไปเจออาหารอร่อยๆเนี่ยเราก็จะเผลอทานเยอะๆนะครับเราต้องฝึกที่จะมีวินัยในการเตือนตัวเองแล้วก็ลดน้ำหนักให้ได้นะครับต่อไปก็เป็นเรื่องของการออกกำลังกายบางคนอยากมีรูปร่างสัดส่วนที่ดีอยากมีสุขภาพแข็งแรงแต่จนแล้วจนรอดนะครับก็ยังไม่ได้ออกกำลังกายเป็นจริงเป็นจังสักทีนะครับก็จะมีคำเข้าข้างตัวเองว่า วันนี้ขี้เกียจเอาไว้วันหลังแล้วกันแล้ววันหลังนี่ก็จะเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับว่าจะเป็นปี2ปี3ปี4ปีผ่านไปเรื่อยนะครับมันก็เลยทำให้เราผัดวันประกันพรุ่งการเอาชนะตัวเองมันจะต้องมีวินัยที่ซื่อสัตย์ต่อคำสัญญากับตัวเองนะมุ่งมั่นทำเพื่อประสบความสำเร็จในสิ่งที่เราตั้งใจนะครับถ้าเกิดเราไม่มีวินัยมันก็จะตามใจตัวเองแล้วมันก็ทำไม่สำเร็จนะครับสิ่งที่ได้จากการเอาชนะตัวเองเราตื่นเช้าได้อย่างที่เราอยากตื่นเช้านะครับเราลดน้ำหนักได้เรามีรูปร่างที่ผอมลงเรามีสัดส่วนที่ดีคล่องตัวขึ้นก็ทำให้เรามีความสุขในเรื่องของสุขภาพวันนี้เราก็พูดกันถึงเรื่องการเอาชนะตัวเองการต่อสู้กับตัวเองนะครับต้องอย่ายอมแพ้ต่อปัญหาและอุปสรรคที่มันอยู่ในตัวเราเองนั่นแหละครับครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณร้านเดอะโฟบ้านหมีซอยโชคชัย4 39นะฮะเป็นร้านอาหารเกาหลีและไก่ทอดนะครับต้องขอขอบคุณที่เอื้อเฟื้อสถานที่ให้เราถ่ายทำในวันนี้นะครับขอบคุณมากครับคุณผู้ชมก็คงจะได้เนื้อหาสาระจากรายการไปบ้างนะครับถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับพบกับรายการ Happy Life ในโอกาสต่อไปสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
Happy Life ใช้ชีวิตให้มีความสุข